สวัสดีครับผมเฮียหวนนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับชุดลำโพงของ DTS ครับ เอ่อเป็น sub สิบ นิ้วนะครับหนึ่งคู่แล้วก็ power amp ของ DTS หนึ่งตัวครับ sub นะครับเป็น สิบ นิ้วนะครับนี่ ขอบด้านเนื้อกระดาษครับหน้า DTS แบบนี้ครับงานดีมากครับตัวนี้งานดีมากนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นโครงแดงนะครับไว้นะครับเจ็ดสิบห้าไว้เจ็ดสิบห้าครับเห็นไหม ไว้เจ็ดสิบห้าครับงานนี้แม่เหล็กสองก้อนครับแล้วก็มียกบนล่างนิดหนึ่งนะครับนี่แม่เหล็กสองก้อนครับยกบนล่างนิดหนึ่งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นตูดเรียบแบบนี้เลยครับนี่แบบนี้เลยอันนี้คือ สิบ นิ้วครับทับหนึ่งร้อยแปดสิบครับทับสองทับ วี ซี เจ็ดสิบห้าครับของ DTS หนึ่งคู่นะครับแล้วก็ Power Amp ของ DTS หนึ่งตัวครับเป็นรุ่น ไอ พี แปดสิบแปด โมครับตัวนี้แรงมากครับตัวนี้แรงมากที่เราจัดแบบนี้เพราะว่าสำหรับท่านที่จะไปเล่นสงกรานต์ครับอัดกันยาวๆนานๆครับอึดทนนานครับใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ DTS ครับรุ่น ไอ พี นะครับแปดสิบแปด โมแรงจริงครับแรงจริงดังจริงนะครับชุดนี้นะครับใครที่มองหาครับจะไปติดไว้เล่นสงกรานต์จัดได้เลยครับราคาครับโปรโมชั่นครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทให้ครับยกไปทั้งชุดนะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับชุดนี้นะครับ ครับสนใจครับกับกับ Power Amp หรือว่าลำโพงดีๆครับสามารถทักหาเราได้ครับเฮียหวนร้านไพศาลที่หนองแคสระบุรีครับเรามีสินค้าให้เลือกเยอะครับแล้วก็ มีทีมช่างให้คำแนะนำครับแล้วมีประสบการณ์สูงด้วยครับสนใจครับอย่าลืมครับทักร้านไพศาลที่หนองแคสระบุรีขอบคุณนะครับ